คุยข้ามโลกกับ VOA Thai คุยเรื่องรอบโลกให้เกี่ยวกับเรา สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับคุยข้ามโลกกับ VOA Thai ครับ เป็น EP ที่ 12 นะครับ ตอนนี้อยู่กับผมป้อเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาจากกรุงเทพเช่นเคยครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์ วสมุนอุจรินทร์จากกรุงวอชิงตันค่ะ
ตอนนี้อากาศที่อเมริกานี่น่าจะเข้าหน้าร้อนใช่ไหม EP ที่แล้วพี่พูด
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ มันก็ยังมีฝนตกอยู่บ้างนะ แต่ว่าก็น้อยกว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมาค่ะ คือปกติช่วงเปลี่ยนผ่านอย่างเช่นช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเขาก็จะฝนตกบ่อยหน่อยค่ะ แล้วตอนนี้ที่ไทยเป็นยังไงคะฝนตกเยอะไหม
ที่ไทยเนี่ยวันที่เราบันทึกกันเป็นช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ
คะ
ก็ปรอยๆบ้างไม่เยอะเท่าไหร่ในกรุงเทพนะครับ แต่บางที่อาจจะตก แต่ที่ฝั่งไทยตอนนี้นะฮะก็กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเพิ่งประกาศไปเมื่อไม่นานนะฮะว่าไทยได้สิ้นสุดหน้าร้อน แล้วก็เข้าหน้าฝนนับตั้งแต่ 22 พฤษภาคมเป็นต้นไป แต่ว่าเอาตรงๆนะฮะในช่วงที่เราบันทึกเสียงกันเนี่ยก็ส่วนตัวไม่รู้สึกแตกต่างกันเท่าไหร่ฮะยังร้อนกันแบบเอาเป็นเอาตาย
อืม
พี่มิ้นยังจำความรู้สึกร้อนแบบเมืองไทยได้อยู่ไหมครับ
<chuckles> อ๋อไม่มีวันลืมค่ะปอ
แค่คิดก็เหงื่อออกนะฮะ <laughs> เหนียวตัวไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ตอนอัดก็เหนียวตัวแล้วครับ
<chuckles>
โอเค พอประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่หน้าฝนเนี่ย เรื่องนึงที่วนกลับเข้ามาอยู่ในความสนใจทุกปีนะฮะ นอกจากเพลงของวงฟลัวเรื่องของฤดูที่ฉันเหงาอะไรอย่างนี้ก็จะมีเรื่องของโรคไข้เลือดออก
<chuckles>
แต่ผมไม่เหงานะฮะผมออกตัวก่อน <laughs>
<chuckles>
anyway <laughs> พอพูดถึงโรคไข้เลือดออกนะฮะพี่มิ้นเคยเป็นไข้เลือดออกหรือยังครับ
ไม่เคยค่ะเป็นแต่โรคเหงาค่ะแล้วปอค่ะเคยเป็นไข้เลือดออกไหมคะ
โอ้ย น่าเปิดประเด็น <laughs> ผมเคยเป็นไข้เลือดออกมาแล้ว3รอบ
<chuckles>
เยอะกว่าโรคเหงานิดหน่อย แต่ละครั้งก็คือทรมานมากครับผมก็คือไข้ขึ้นสูงแล้วก็อ่อนเพลีย
อ๋อ อืม
แล้วก็จบที่การเดินไม่ได้นะครับคือมันปวดกล้ามเนื้อขาไปหมด ส่วนตัวผมเนี่ยก็โชคดีนะครับที่เข้าถึงการรักษาแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนฝูงที่เป็นหมออยู่นะฮะก็เลยอาการไม่ได้แย่ลงมากนะครับแต่ก็มีอีกหลายคนที่เข้ารับการรักษาช้าหรือว่าไม่รู้ตัวต้องทำยังไงนะฮะก็มีอาการหนักแล้วก็บางคนเนี่ยทรุดถึงขั้นเสียชีวิตก็มีเลยนะครับถ้าท่านผู้ฟังยังจำกันได้อยู่นะครับก็จะมีกรณีของคุณปอทฤษฎีสหวงศ์นะฮะที่เป็นนักแสดงที่เสียชีวิตไปเมื่อปี 2016 ซึ่งเขาก็อยู่ในพื้นที่ห้วยขวางที่ผม <laughs> อาศัยอยู่เหมือนกันนะครับ
อื มค่ะแล้วก็อย่างที่เราทราบกันเนาะว่าพาหะของโรคไข้เลือดออกค่ะก็คือยุงลายนี่เองก็คือตามชื่อเลยก็คือเขาก็คือเป็นยุงขาลายๆที่เราเห็นกันตามบ้านเนี่ยแหละแต่ว่ายุงตัวเล็กๆเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้คนไทยเนี่ยเป็นไข้เลือดออกปีละเฉลี่ยหลักหมื่นถึงหลักแสนคนเลยนะคะโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนเนี่ยแหละที่จะมีผู้ป่วยเยอะเพราะว่าพอฝนตกก็จะมีจุดน้ำขังเยอะแล้วก็จะทำให้ยุงเนี่ยเขาก็มีที่เพาะพันธุ์เพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าคือจะบอกค่ะว่าเรื่องของโรคไข้เลือดออกค่ะไม่ได้เป็นแค่ปัญหาของไทยอย่างเดียวนะคือหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็เจอปัญหานี้เหมือนกันอันนี้มีข้อมูลจะมาแชร์ให้ฟังกันค่ะก็คือข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ค่ะเขารายงานว่าไข้เลือดออกเป็นปัญหาทางสาธารณสุขใน100ประเทศทั่วโลกหรือว่าครึ่งหนึ่งของประเทศทั่วโลกที่มีเลยนะคะในจำนวนนี้เนี่ยผู้ป่วยทั่วโลกค่ะก็เพิ่มขึ้นเรียกได้ว่าแบบเพิ่มแบบก้าวกระโดดเลยจากเมื่อปี 2000 นะคะ มีอัตราอยู่ที่ 500,000 รายต่อปี พอมาปี 2020 ค่ะ 20 ปีต่อมา เพิ่มเป็นถึง 5.2 ล้านรายต่อปีเลย มันก็เป็นสัญญาณที่บอกได้แหละว่าโรคไข้เลือดออกแล้วก็ยุงลายค่ะ เป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่ขยายใหญ่ขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆเลยค่ะ
น่าสนใจครับ คือก็ต้องบอกว่าในช่วง
ค่ะ
3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเราก็อยู่กับโควิด-19 นะฮะซึ่งเป็นโรคระบาดใหญ่ในระดับโลกนะครับเราก็เห็นคนที่เจ็บป่วยแล้วก็ล้มตายกันตลอดเวลานะครับ แต่ว่าในระหว่างที่สิ่งนี้กำลังดำเนินไปเนี่ยเจ้าตัวไข้เลือดออกเนี่ยก็ยังไม่หายไปไหนเพราะว่าตัวยุงลายที่เป็นพาหะเนี่ยยังสามารถดำรงอยู่แล้วก็ปรับตัวเข้ากับการดำรงชีวิตของมนุษย์มาได้ตลอดเลยนะฮะแม้แต่ในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยเราก็ยังมีคนป่วยเป็นไข้เลือดออกอยู่เหมือนกันครับ ดังนั้นเนี่ย คุยข้ามโลกวันนี้เราจะไม่ได้เล่าว่าไข้เลือดออกมีอาการเป็นยังไงรักษายังไงดูแลตัวเองยังไงอันนั้นเนี่ยคุณหมอหลายท่านเขาพูดไปในโซเชียลมีเดีย แล้วก็ช่องทางต่างๆเยอะนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าว่า มนุษยชาติเนี่ยดำรงอยู่มากับยุงลายยังไงและยุงลายเนี่ย ปรับตัวและดำรงอยู่กับมนุษยชาติมายังไงเราพยายามควบคุมมันยังไงและยุงลายมันสู้กลับยังไงครับพี่มิ้นอันนี้คือเป็นเรื่องท้องเรื่องหลักๆที่เราจะเล่ากันในวันนี้ครับ
อืม ค่ะ คือขอเริ่มอย่างนี้ก่อนนะ คือยุงลายเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเพียงพาหะของโรคไข้เลือดออกเท่านั้นค่ะป้อแต่ก็ยังเป็นพาหะของโรคไข้เหลืองซิก้าแล้วก็
ครับ
โรคปวดไขข้อยุงลายหรือว่าชิคุนกุนยาด้วย ก็จากข้อมูลที่รวบรวมมานะคะ ก็คือพบว่าการพัฒนาของยุงลายเนี่ยคือมันเกี่ยวพันกับกิจกรรมของมนุษย์อย่างมากเลย อย่างหลายทฤษฎีค่ะเขาก็บอกว่ายุงลายบ้านหรือว่าเราอาจจะเห็นในชื่อวิทยาศาสตร์นะอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อย Aedes aegypti เขาอาจจะเริ่มแพร่กระจายจากถิ่นกำเนิดในแอฟริกา
อืม
เขาก็จะติดมากับข้าวของเครื่องใช้ของมนุษย์ที่เดินทางย้ายถิ่นค่ะ แล้วก็ขยายตัวผ่านเส้นทางที่เรียกว่าสามเหลี่ยมการค้าทาสก็มันจะเป็นสามเหลี่ยมที่อยู่ระหว่างแอฟริกาตะวันตกอเมริกาแล้วก็สเปนกับโปรตุเกสเป็นสามเหลี่ยมเหลี่ยมที่ใหญ่มากเลยนะข้ามทวีปเลยตั้งแต่แอฟริกาคือแบบข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกอะมาอเมริกาแล้วก็ขึ้นไปที่ยุโรปก็คือตรงสเปนกับโปรตุเกสนี่เอง
อืม
แล้วก็พอกาลเวลาผ่านไปค่ะพอมนุษย์เนี่ยเดินทางกันได้รวดเร็วขึ้นไม่ต้องแบบว่านั่งเรือข้ามมหาสมุทรเหมือนแต่ก่อนเนี่ยยุงก็ยังคงเคลื่อนย้ายไปตามการย้ายถิ่นขนาดใหญ่ของมนุษย์อย่างเช่นเวลาเกิดสงครามหรือว่าเวลามนุษย์
อืม
ย้ายถิ่นฐานเพราะว่ามีการค้าก็คือถ้าเกิดว่าจะยกตัวอย่างนะคะก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นในเนเธอร์แลนด์เมื่อปี2005ค่ะคือพบยุงลายจากการนำเข้ายางที่ใช้แล้วแล้วก็ไม้ไผ่กวนอิมที่มาจากต่างประเทศนั่นเองคือเรียกได้ว่า พอยุคสมัยผ่านไปการเดินทางการคมนาคมเป็นไปอย่างสะดวกขึ้น น้องยุงก็คือเดินทางติดเกาะกับมนุษย์ได้รวดเร็วตามขึ้นไปด้วย
คือการพบยุงลายในยางที่ใช้แล้วแล้วก็ไผ่กวนอิมเนี่ยข้อมูลที่เราหามาเนี่ยก็พบว่าคือมันก็ติดไปกับน้ำที่ขังนี่แหละครับเพราะว่ายางที่ใช้แล้วเนี่ยมันก็มีน้ำขังแล้วก็ไม้ไผ่กวนอิมเนี่ยถ้าหลายท่านเป็นสายมูอาจจะเคยเห็นก็จะต้องเสียบกับน้ำเอาไว้เพื่อให้มันคงความเขียวความสดนะฮะซึ่งน้องยุงเนี่ยลูกน้ำยุงลายก็ติดไปกับน้ำในนี้เหมือนกัน
อืม
ฟังแล้วดูสู้ชีวิตมากเลยนะครับ
มาก
คือ <laughs> นอกจากเส้นทางการปรับตัวของยุง ที่มันปรับตัวให้สามารถติดตามมนุษย์ไปได้เรื่อยๆแล้วเนี่ย อีกเรื่องที่เราไปเจอข้อมูลมาก็คือว่า ยุงเนี่ยมีความต้านทานต่อสารเคมีที่เราใช้ฆ่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ คือไม่รู้ว่าพี่มิ้นคุ้นกับภาพการหย่อนทรายอะเบตตามตุ่มน้ำหรือว่าภาพที่มีคนหอบเครื่องใหญ่ๆมาพ่นยุงตามบ้านไหมครับ
ก็ ไม่ใช่แค่เห็นมาตลอดนะแต่ว่าสมัยที่ยังเคยเป็นนักเรียนเมื่อนานมาแล้วเนี่ยค่ะก็ได้รับแจกไซอาเบะจากที่โรงเรียนด้วยนะป้อเคยได้ไหมคะ
ผมว่าเคยได้รับแจกครับจริงๆช่วงหนึ่งนี่เหมือนเป็นวาระแห่งชาติเหมือนกันนะเรารู้จักยุงลายเร็วเหมือนกันตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ผมเองก็ได้รับแจกเหมือนกันแล้วก็เอามาหย่อนตามตุ่มน้ำตามแหล่งน้ำในบ้านเหมือนกันครับผม
อืม ใช่ใช่
แล้วก็ที่จำได้ก็คือไอ้ตัวเครื่องพ่นยุงนี่แหละครับคือเห็นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ตอนผมทำงานที่ประชาไทผมตามข่าวเรื่องนี้ผมก็ไปตามดูเขาฉีดยุงผมว่าก็เท่ดีอะทั้งการแต่งกายแล้วก็ลักษณะของเครื่องเนี่ยมันทำให้ผมคิดถึงหนังเรื่อง
อืม ค่ะ <chuckles>
Mad Max <laughs>
<chuckles>
แต่ว่าจะยังไงก็ตามนะฮะที่จะเล่าก็คือว่าตั้งแต่ทศวรรษที่ 2010 เป็นต้นมาเนี่ย ในไทยเขาก็มีการสุ่มทดลองในพื้นที่ต่างๆว่ายุงเนี่ยมีความต้านทานต่อสารเคมีที่เราใช้กันแบบนี้มากขึ้นไหมนะครับ แล้วงานวิจัยที่ผมไปอ่านมาหลายชิ้นเนี่ยก็พบว่ายุงในแทบทุกพื้นที่นะฮะที่ทำการสำรวจในประเทศไทยเขามีความต้านทานต่อสารในทรายอะเบตและสารที่ใช้ในการผลิตสารฉีดพ่นเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
คือแม้ว่าจะยังไม่ได้แบบว่าคงกระพันชาตรีฟันแทงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยโดนทรายอะเบตไม่เป็นอะไรแต่ว่า ก็มีความต้านทานเพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นภาวะที่น่าจับตามองอยู่ครับพี่
อืมคือฟังดูแล้วเนี่ยยุงเนี่ยเขาก็น่าจะร้ายกว่าเสืออย่างที่เขาว่ากันจริงๆเนาะแล้วก็เท่าที่ป้อเคยหาข้อมูลมาเนี่ยค่ะตอนนี้ทั่วโลกเขาใช้วิธีอะไรที่จะรับมือกับยุงลายหรือว่าโรคไข้เลือดออกกันบ้างคะ
มันมีหลายแบบครับพี่แต่ว่าเท่าที่หาข้อมูลมาแล้วก็จัด
อืมค่ะ
category ด้วยตัวเองนะครับ ก็จะยกตัวอย่างสั้นๆคือมันแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆอย่างแรกเนี่ยคือวิธีการจัดการที่ตัวมนุษย์และอย่างที่2ก็คือจัดการที่ตัวยุงครับพี่คือการจัดการที่ตัวมนุษย์เนี่ยก็อย่างเช่น ให้มนุษย์เนี่ยทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในบ้านหรือในชุมชนนะฮะหรือว่าการฉีดพ่น หรือว่าการไปทำให้เมืองเนี่ยมันมีจุดที่มีน้ำขังน้อยลง หรือว่าจัดผังเมืองให้ที่อยู่อาศัยเนี่ยมันไกลจากแหล่งน้ำขังที่อาจจะมียุงนะฮะเพราะว่า
อืม
ถ้าไปอยู่ใกล้กับจุดที่ยุงเขากำเนิดก่อเกิดเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสมากขึ้นที่จะโดนยุงกัดแล้วก็จะเกิดโรคที่เกิดจากตัวยุงนะครับ
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการค้นคว้าทำวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกอันนี้ก็ยังเป็นจุดที่ยังค้นคว้ายังทำกันอยู่นะครับ ส่วนวิธีที่2ที่ผมเรียกว่าจัดการที่ตัวยุงเนี่ยอันนี้เล่าไปแล้วก็จะเหมือนหนังไซไฟนะฮะก็คือตัดต่อพันธุกรรมของยุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบทางชีวภาพของยุงนะครับแล้วก็เอาไปปล่อยในพื้นที่ต่างๆแล้วพอยุงพวกนี้พอไปผสมพันธุ์กับยุงในธรรมชาติแล้วเนี่ยลูกหลานของน้องยุงที่ออกมาเนี่ยเขาก็จะเป็นหมันหรือไม่ก็ตายตั้งแต่เป็นตัวอ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็
ค่ะ
โตไปเป็นยุงที่ไม่เป็นพาหะไข้เลือดออกนะครับคือวิธีนี้ก็มองข้ามความร่วมมือของประชาชนในการที่จะช่วยควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ตามพื้นที่ไปเลยนะครับแล้วก็ไปมุ่งควบคุมประชากรยุงแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการที่จะให้ยุงเนี่ยเป็นพาหะนำโรคไปเลย ผมเคยเห็นรายงานข่าวของVOA นะฮะขายของก็เมื่อปี 2016 ก็พบว่ามีการทดลองในประเทศบราซิลแล้วก็เกาะเคแมนนะฮะแล้วก็ผลการทดลองก็พบว่าสามารถลดประชากรยุงได้ถึง
<laughs>
70-80% เลยครับ
อืมฟังดูเหมือนไซไฟจริงๆเนาะ แล้วก็ฟังดูน่าจะเป็นวิธีที่ work มากเลยแต่ว่าคือยังไงก็ตามเนี่ยนะคะการใช้ยุงดัดแปลงก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นทางออกของปัญหาที่ทุกคนจะเห็นด้วยเหมือนกันหมดนะ
อืม
มันก็ต้องมีเรื่องต่างๆที่ก็ต้องคำนึงถึงเหมือนกันแล้วก็มีเรื่องความกังวลของมนุษย์ที่อยู่ในพื้นที่ที่ปล่อยยุงดัดแปลงนี้ด้วยเอาเป็นหนึ่งข่าววันนี้แบบไม่นานมานี้เองเลยก็คือเมื่อปี 2021 แล้วก็ 2022 ค่ะ ก็เป็นบริษัทOxitec เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกัน เขาก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการทดลองการควบคุมประชากรยุงด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ บริษัทนี้นะคะก็ได้รับอนุญาตให้ปล่อยยุง 750 ล้านตัวในพื้นที่ฟลอริดาคีที่อยู่ในรัฐฟลอริดา ยุงพวกนี้ค่ะเขาเป็นยุงตัวผู้คือปกตินะยุงตัวผู้ก็จะไม่กินเลือดจากคนหรือว่าสัตว์อยู่แล้วก็ถูกดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อที่เวลามันไปผสมพันธุ์กับตัวเมียเนี่ยลูกที่ออกมาก็จะมีแค่ตัวผู้ที่รอดชีวิตส่วนตัวเมียที่กัดคนก็จะตายไปค่ะ การทดลองเนี่ยถือว่าเป็นการทดลองในพื้นที่เปิดเป็นครั้งแรกในสหรัฐอเมริกาเลย แล้วก็เมื่อเดือนเมษายน
อืม
2022 ที่ผ่านมาเนี่ย ทาง Oxitec ค่ะ ก็ประกาศว่าการทดลองในฟลอริดาประสบผลสำเร็จดี ทางบริษัทก็อ้างว่า ในการตรวจสอบของทางบริษัทนะคะ ก็คือมียุงตัวผู้เท่านั้นที่โตเป็นยุงเต็มตัว แล้วพันธุกรรมที่ได้ตัดต่อไปก็คงอยู่ได้ถึง 3 รุ่นของยุงเลย ก็คือคิดเป็นเวลาก็คือราวๆ 2-3 เดือนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางบริษัทก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐด้วยให้วางแผนทดลองปล่อยยุง 2,400 ล้านตัวในฟลอริดา แล้วก็ในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ในปี 2024 หรือว่าในปีหน้า ฟังดู work มากเลยเนาะ แต่ว่าโครงการนี้ค่ะ ก็ตามมาด้วยเสียงคัดค้าน แล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะ ก็ อันนี้ตามรายงานข่าวของ
ครับ
CNN ค่ะ เมื่อปี 2020 เขารายงานว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยก็ต่อต้านค่ะ เพราะว่าเขาก็กลัวว่าการปล่อยยุงที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ยจะกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ระบบนิเวศในระยะยาว นอกจากนี้นะคะ ทาง Smithsonian Magazine ค่ะ ก็ได้รายงานว่ายุงที่ปล่อยไปเนี่ยจะเรียกคืนกลับมาก็ไม่ได้ ซึ่งก็มีความกังวลเนาะว่าสัตว์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมแล้วคือถูกปล่อยในพื้นที่เปิดเรียกกลับคืนกลับมาไม่ได้อะมันก็อาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ควบคุมไม่ได้เหมือนกัน เขาก็เลย มีข้อเสนอแนะว่าการทดลองเนี่ยคือมันควรที่จะเริ่มในพื้นที่จำกัดก่อน โอเคป้อเราคุยกันมาเยอะมากแล้วเรื่องของไข้เลือดออกเรื่องของยุงลาย แล้วก็มีคำถามอยากจะถามป้ออยู่เหมือนกันค่ะว่า ทำไมเขาถึงจริงจังขนาดนี้กับยุงตัวเล็กๆแบบนี้กันจังเลยอะค่ะ
จากข้อมูลที่พวกเราได้หามานะฮะแล้วก็ จากความเห็นส่วนตัวที่เป็นผู้ประสบภัยจากยุงลายมาแล้ว3รอบนะฮะ มันมีเหตุผลอยู่นะครับ อย่างแรกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นพาหะนำโรคที่อยู่ใกล้ชิดกับคนมากๆครับพี่มิ้น ดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการระบาดของโรคที่เกิดจากยุงเนี่ยในพื้นที่ได้ตลอด
อืม
อย่างที่2เนี่ยก็เพราะว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยมันเป็นโรคที่มีความรุนแรงถึงชีวิตได้ครับผมทั้ง2ประเด็นเนี่ยพอบวกกันเราเห็นภาพสะท้อนนะครับจากสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีฟลอริดาคีนะฮะ คือที่นั่นเนี่ยปริมาณยุงลายมีสัดส่วนแค่ประมาณ 1-4% ของประชากรยุงทั้งหมด แต่ว่าในมวลหมู่ยุงทั้งหมดเนี่ยยุงลายเป็นแค่ยุงสายพันธุ์เดียวนะครับที่ทำให้เกิดโรคระบาดในพื้นที่ครับ ส่วนในไทยเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกต่อปีก็ยังลอยอยู่ที่หลักหมื่นถึงหลักแสนคนต่อปีครับ เมื่อเทียบกับโรคืมาลาเรียนะฮะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมีจำนวนเยอะ
อ ม
แต่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมหาข้อมูลมาเพราะผมเคยทำข่าวเรื่องนี้ก็พบว่า จำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกต่อปีเนี่ยสูงเกิน จำนวนผู้ป่วยมาลาเรียแล้วส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่ามาตรการทางสาธารณสุขที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่คนเนี่ยอยู่ในสังคมเมืองมากขึ้น
อืม
แล้วยุงก้นปล่องเนี่ยที่เป็นพาหะนำโรคมาลาเรียเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ป่าหรือว่าพื้นที่ชนบทที่มีป่าเยอะ ดังนั้นยุงลายที่สามารถอยู่กับคนได้มากกว่าอยู่ในเมืองได้มากกว่า ก็เป็นปัญหาที่ยังแก้กันไม่ตกครับ
อืมค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเนาะว่าเราก็ได้ยินมาว่าทั้งไทยแล้วก็ทั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือยังเรียกได้ว่ายังอยู่ในขั้นตอนของความพยายามในการที่จะควบคุมโรคระบาดจากยุงเนี่ยเหมือนกัน เรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการบ้านที่แต่ละประเทศเนี่ยยังถือว่ายังทำไม่เสร็จแล้วก็ต้องเดินหน้าทำต่อไป
อืม
ยังไงหน้าฝนนี้นะคะเราสองคนค่ะก็ฝากอยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังว่าอย่าลืมตรวจดูที่บ้านคว่ำถังน้ำหรือว่าไม่ปล่อยให้มีน้ำขังตามจุดต่างๆนะคะเพื่อที่เราจะได้ป้องกันตัวเองจากยุงแล้วก็โรคไข้เลือดออกค่ะ และนี่ค่ะป้อก็คือ EP ที่ 12 ของคุยข้ามโลกค่ะพบกับพวกเรานะคะได้ในพอดแคสต์ช่องทางต่างๆค่ะ YouTube และเว็บไซต์ voathai.com แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ